ได้ดันมาแล้ว ก็ขึ้นไปหน้าบ้านนั่นแหละ
คนแรงจังเลย
Thank you ตีใครว่างชวนแอดเขารอไว้ด้วยนะฮาโลเจนอ่ะ
User was moved out of your channel.
เฟสมาแล้ว
User was moved to your channel.
โคก
แบงค์ มีทางสีทองไหม
มี
โค้หน่อยดิ
เดินไปซื้อดิข้างล่าง
ตรงไหนวะ
ตรงด้านล่างก่อน
ปิดค่าไปเลย
โอ้โห ทำไมระเบิดมันไกลจังวะเนี่ยมันระเบิดตั้งห่าง
ระเบิดบัง
เรายังไม่มีบินใช่ไหมตอนเนี้ย
โดนป่าจัดเลย
สงสัยต้องเพิ่มบอทละ
ค่อยๆดันมา
คาฟ้าได้แล้วเข้ามาเลย
เออมันแข็งแล้วต่อยมันต่อย
กลับจุด
เต็มเลยจุดแล้ว โอ้ไทเกอร์แคนนอน
แม่งระเบิดลงตาก่อนทีนึงเนี่ย
มันไม่นักไอ้กูเลยวะ
เฮ้ยมีเลส
จุดเราไปแล้ว
อยู่ตรงจุดเกิดครับว่า
ฟังรวมก่อนเข้าชั้น3อ่ะรวมก่อนเข้าชั้น3รวมได้ปะรวมได้ไหม ผมได้อยู่
คือหมีคนเยอะแล้วเราไปนั่งรอ safe ดีกว่ามั้งพี่
เราไปนั่งรอหน้าเลสดี
เอากันดีกว่าเนาะพี่เนาะเพราะว่ายังไงพวกนี้เดี๋ยวก็ตายกลับไป save ไปรอเราอยู่ดี เราไปรอก่อน
จะช้าจะเร็วจุดหมายปลายทางเดียวกัน
มาเฮ้ยเขาเริ่มมาไงวะเจ๊กลับมา
พังเลย
เดี๋ยว
เบล มาแล้วมาแล้ว
รับตีก่อนเลยมาสู้
สู้สบายเขามาถ้าเกิดเขามาตอนแรกมาทีเดียว
มี JS กับบอก
มาแล้ว
ถ้ามันมาก็ตีไม่เข้าเรียกที่มา มันมากับบอกตรงแต่ตอนนี้ BW ไม่เห็น
เดี๋ยวก็มา สักช็อตหนึ่งช็อตสองช็อต
BW ยังไม่มา BW ไปลงคอนขวาบนซัดกันเลส1-1
โอ้ดีเลยเรายำเจสกับตรงก่อนยำแน่นอนรอบนี้
งั้นจัดหนัก
เฮียเขาเข้ามางงอ่ะเอ็มเข้ามางงอ่ะ เฮียคงงงอ่ะเจ๊คงงงอ่ะเฮียแม่งเยอะว่ะตาเดี๋ยวเรียกพ่อก่อน
เฮียมันตายหมดเลยเว้ย เฮียแม่งแอบ
ดันแค่ตรงไหนดันถึงหน้าบ้านหรือดันตรงไหน
ดันแค่ครับหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเลยก็ได้ ไม่เยอะอะไร
ดันเลยดันเลย
มันหมดดงนะ
มีใครเลยวะหน้าบ้าน
นี่อ่ะ เพียบเลยอยู่ตรงนี้ แอบอยู่ซอกนี่
พยายามดูบากิผมเลยฮะดูบากิผม
เราอะเป็นโซนไหนของเราอะให้ดูดีนิดนึง
ที่หนึ่ง
ดูจุดดิดูจุดดู
ละลายหมดแล้วละลายหมดแล้ว
ดูธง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 ด้วยดูธงด้วย
โอ้ไม่มี BW เอาไม่เข้าเหมือนกันนี่หว่า
ก็ ถ้ามันมาอย่างเงี้ยมันคนพอๆกับเราแต่มันเล่นไม่เป็นไง
ไปเอาบัฟก่อน
กลับมาเฮ้ย ให้เขา
จุดนี้ก่อนมั้ง
กลับมาจุดเราด้วย
ไปดูที่เร็วกลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวให้เนี่ยเจอแล้วเหลือแล้ว
มาให้ได้
หน้าวัด
หลุดไปแล้วหลุดไปตัวหลุดไปตัวเก็บไม่ได้ก่อน
อะไรหลุดไปพี่
ชูราหลุดชูราหลุดไปตัวหนึ่ง
ยกให้เอิร์ธไหม
เฮียไม่ตาย
เอ็มไม่สู้
เอ็ม
ไม่สู้ได้ไงวะเล่นบ้านนะเว้ย
เอ็มทั้งเฮลทั้งต่อยยังไม่ตายเลย
ที่หน้าบ้านแอดไป6คนตาย4คนใครจะเข้าวะ
โอ้บ้าคนละหมื่นนี่40,000นาที
ดูท่าแล้วBW กับเสาเทสไม่เข้า
ไม่เข้า
เข้าเหมือนกันเข้ามาแล้ว
เฝ้าดูอยู่เติมเป็นกระจายเลย
เนี่ยถึงบอกนะว่าถ้าเกิดแม่งร่วมมือทั้งสองฝ่ายนะ แม่งตรงตีนะ
กูทำแล้วเลสเขาไม่จับเฟอร์รี่เขาไม่เอา
เขาบอกไม่เอา
จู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 เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลัง
ต่อ
ตอนนี้ทำหน้าที่ก่อนเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลยเนี่ย อยู่ที่จุด3คนเนี่ยสบายอยู่ยืนคุยกับตวีดีกว่า
ฟิน
เตอร์บอกมันลงหน้าบ้านเยอะ
อยู่หน้าบ้านเยอะ20ได้
โอ้
เรากลับไปเถอะ
ไม่งั้นเราถอยกลับ
ในดงในดงในดงสลายแล้วดงสลายดงสลายโดนโอบีตาย
ถอยมาเรื่อยๆได้
เขาสั่งข้าวแล้วเขาสั่งข้าวแล้ว
ผมอะไรผม
ใครแข็งใครแข็งปั่นไม่ลงครับต้องไปหาเมียอย่างเดียว
โอ้ย
แอนนาวัด
ดาวขอรถไล่นะคะ
ตะบัวยักษ์หลงล่างเลย
พี่ดาวขอลดล่างพี่
ยักษ์นี่เวลาไม่ถูกระวังนะครับ
นี่ไง
พี่ดาวครับขอลดร่างให้ตะบัวหน่อย
กู
ลดด้าน 100% ด้วยนะ 50% เอาไม่อยู่ครับ
แป๊บนึงนะเอาไปดาวหน้าบ้านก่อนนะ
เอสยาวเร็ว
ผมพูดเล่น
เกียร์
ผมดูเกียร์
เกียร์ นี่แหละ นี่แหละรู้ยังว่าท่าแท้ของ BZ เป็นยังไง
มีอ่ะไม่มีอ่ะเรื่องแล้ว มันรวมอยู่หน้าบ้าน
มันบอกว่าอยากเก็บบอกว่าอยากเก็บเว้ย อยากเก็บ
ย้ายหลังดีกว่า รีวิวมาปุ๊บไม่กดรีวิวย้ายหลัง
เอกไปอีกแล้ว
คิวเลย
เอกหลุดไปอีกแล้วนะเอกหลุดไปอีกแล้ว
มันบอก
เข้าแล้วเข้าแล้ว
บอกเข้าแล้วบอกเข้าแล้วบอกเข้าแล้ว
โอ้ยดูอีบอยไม่มัน ไอ้น้ำหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ปั๊มเลยอ่ะเลือดแดงจ้า
ในดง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  แอดในดงแอดในดง
มาแล้วพี่ถอยมานานแล้วครับดันเข้าไปดัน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 ไป
มาแล้วมาแล้ว
เจยืนมืดทำไมอ่ะ
ปั่นอยู่ได้ปั่นหน้าบ้านอยู่
ตายแล้วพี่ตายหมดแล้ว
มาใหม่แล้วใหม่บากีมาแล้วบากีมาแล้ว บากี150 150แล้วไม่ต้องกลัวครับพี่นะ
โยมันจะวิ่งหนี ตายแล้ว
ในดงในดงอ่ะตายแล้ว
มาจับ
ดำเนินแรงมาก ที่ใครวะ
คิดแค่ตอนตาย
โอ้ยเกือบตายอ่ะ
หิมเคลียร์ยังเนี่ย
เคลียร์แล้ว
โอ้ แค่จะเอ่ยว่าจะไปเนี่ย
ปั๊มเลย
หุ่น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 
หุ่นติดดำอยู่ติดดำอยู่
ต่อยดิต่อยเละต่อย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ถอนแล้ว ถอนแล้วครับถอนแล้วครับถอนแล้ว
ถอน
ถอนหมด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 ครับถอนหมดแล้ว
ไม่ฮักคุณจะหวานดู
เปลี่ยนดิงั้นเขาถอดแล้วถอด
ตกใจเสียงพี่เปิ้ลที่ไหน
ถอนนี่ที่ละ600ครับ
พี่ผมถอนฟรี
โอ้ยเยาบิดนี่แม่งกดอย่างกับรถน้ำ
คงแค้นหน้าดูอ่ะ
เอฟไม่ต้องตกใจ ขอปั่นด้วยได้ป่ะข้างหน้า
แมนดาติดแมนดาค่ะ
แบงค์มาซับตัวในดงดีกว่าแบงค์ปั่นตัวในดงให้เราดีกว่า
โอเคเดี๋ยวดงให้
ติดแมนดาค่ะติดแมนดา
เจ๊ถอย
มายังพักมายัง
หายแล้ว
ยังไม่มาเลยพักมาแล้ว ปั่นได้ปั่นข้างๆพอ
รถลากสิครับ
เปิ้ลพ่นคู่กับเจ้าชายวายแดงเปิ้ลมาอย่างวะเนี่ย
ทำเป็นรูนอยู่เซฟ
โน่แน่นอนว่ะ
จอดเทียบคู่กันเลยใช่ไหม
เออเปิ้ลมาเทียบคู่เจ้าชายวายแดงดิ
เทียบไปแล้ว
โอ้ยโดนสะท้อน
ไอแอดที่อยู่หน้าดงนี่ตายจับ
แต่เขากลางไง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โดนปลาไหล เต้แกปิดแบงค์หน่อยกำลังตีอยู่
แป๊บหนึ่ง เหี่ยวตายแล้ว
มาเลยนะบ้านมาเลยนะบ้านมา
เจิมรอดนี่นะ
โอ้โห ไม่ถึง
อีกนาทีเดียว
ไม่ถึงนาที
จะวาร์ปอะไรก็วาร์ปสิครับยังไงเนี่ย
บูหมดบู
หมดยังหมดยังราคายัง
ยัง
ฟังนะว่าเป็นไรรอวาร์ปย่อนเลยนะ
รายงานด้วย
แบงค์ทำเลย
ทั้งหมดรายงานเลย
ครับครับ
ใครจะไปก่อนไหม
ไปก่อนเลยที่ใครอยู่เซฟไม่ต้องเติมแล้วหลังเนี้ยไม่ต้องเติมแล้วเติมย่อนเลยไปย่อนเลย ตายแล้วใครตายแล้วไปเลยก็ได้
ระวังโอเวอร์แบนระวังโอเวอร์แบน
แอดไม่รู้
ทำไมหินยังไม่หมดวะ
นั่นน่ะดิยังไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
2 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6นะ
ไม่เห็นมา
แล้วหลุดตัวหนึ่ง
ไปหน่อยด้าน
รถไล่ผมก่อนพี่ดาว ลงละไทเกอร์
ปล่อยเลย
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วยื้อดงไปก่อนอย่าเพิ่งไปตามมันปล่อยไป
ไม่ทันหรอก
ไม่ทันหรอกหลุด
แมงดาแก้แมงดาพี่ดาวแก้แมงดาพี่ดาวแก้แมงดา
เดี๋ยวช่วยคุมดงให้
พี่ดาวครับแก้แมงดาผมนี้พี่ อยู่คนละตี
คนละตี้คนละตี้
ที่พี่เปิ้ลรู้สึกมินใช่ไหม
มินต้องให้มินแก้ พายุไอ้ ถ้าหลุดพายุก็ใหญ่ไว้
เจ็บเรายันแล้วเรียบร้อยโอเค
แม่ง ไม่ยอมเลย
ตอนนึงไม่ 30พี่ยัง
ขอมันทิ้งไปเอา
ไม่รู้ว่ากูฆ่าเพื่อนกูตายกูพอใจแล้ว
หมดแล้ว
หมด
สวย
ไปพรปะไปพรปะ
หมด